อาคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อแกมีปัญหาชีวิตอะไรเนี่ย คนละณัฐวุฒิ
แกประ แกประกาศตามหากุ้งค่ะ กุ้ง
สั่งกุ้งจากสงขลาคงจะมาที่เยี่ยมใต้อะ
ใช่ให้มาส่งที่เยี่ยมใต้สาขาหนึ่งย้ำว่าต้องถึงก่อนเที่ยงวันที่เก้ากรกฎาคมเพราะว่า
เมื่อวานนี้
จะต้องจัดให้ทันจัดเลี้ยงตอนเย็นไงคะ
ต้นทางส่งบริษัทบริษัทหนึ่ง บริษัทขนส่ง
รับคำกันหนักแน่นเลยว่ามาตรงตามเวลาแน่นอน
เช็คแล้วของถึงกรุงเทพตั้งแต่ แปดโมงห้าสิบเอ็ดนาที ตอนที่โพสต์นี่เลยเที่ยงมาสามชั่วโมงแล้วคือบ่ายสาม
กุ้งยังไม่มา
ถามไปที่บริษัทต้นทางปลายทางโยนกันไปโยนกันมา บอกว่าจะโทรตามคนส่งจนป่านนี้ยังตามกันไม่ได้ และเจ้าตัวบอกอะไรกันวะ มืออาชีพหรือตีนอาชีพ อ่ะนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การทำหมากิน โพสต์ประกาศตามหากุ้ง อ่ะป่านนี้ถึงหรือยังเนี่ย ฮะ มันเลยเวลาไปแล้วใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมหน่อยนี่เป็นการเกริ่นนำรอเวลา
ค่ะ
มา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 
อ๋อนี่คุณผู้ชมบอกกุ้งเต้นหาย <laughs> ใช่เลยใช่เลย
ใช่กุ้งเต้นหาย
ค่ะ
ไหน